สวัสดีครับวันนี้มาสาธิตนะครับการ ใช้เครื่องหว่านข้าวติดโรตารี่นะครับหว่านไปด้วยแล้วก็ตีดินไปด้วยนะครับในขั้นตอนเดียวนะครับเป็นแบบ 2 in 1 เลยนะครับประหยัดค่าแรงนะครับค่าใช้จ่ายแล้วค่าน้ำมันรถนะครับการหว่านข้าวนะครับข้อดีของอีก ตัวนึงนะครับตัวนี้ใช้เป็นมอเตอร์นะครับสามารถปรับข้าวลงมากลงน้อยได้บนรถโดยที่กล่อง control ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมสาธิตการลงมากลงน้อยได้นะครับสำหรับคนที่ชอบข้าวหนาข้าวบางนะครับ ปรับได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่มันจะลงน้อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมมือลองให้ดู นี่นะครับ ลงนิดเดียวนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ลงเยอะครับ ต่อไป ปรับได้จากบนรถเลยครับ ง่ายดายครับโอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไป อันนี้เป็นสินค้าที่จดสิทธิบัตรอีกระบบหนึ่งเวลาเรายกหางนะครับ ข้าวจะหยุดนะครับ เวลาเราวางหางข้าวก็จะลงนะครับ ป้องกันการลืมปิดเปิดข้าวนะครับ อันนี้ข้าวลงนะครับ เดี๋ยวพอยกหางขึ้นนะครับ ข้าวหยุดเลยครับ วางลงครับ วางลงจะปั่นข้าวก็ลงเลยครับเนี่ยครับ โอเคครับเนี่ยครับง่าย มากอัตราน้อยปรับบนรถนะครับอย่างที่สาธิตไปเมื่อกี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไร่ละ5กิโล10กิโล20กิโล30โลได้ถึง50โลเป็น100โลเราก็หว่านได้เพราะว่าเราปรับได้ที่บนรถนะครับสำหรับแปลงไหนชอบหนาชอบบางนี่ปรับได้เลยนะครับ